สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 26 ตุลาคม พศ 2564 นะคะ เป็นวันที่วรนันท์สุวรรณฉีดวัคซีนโควิดเข็มแรกจ้า เป็นอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นมาก ปกติแบบคิดไว้ว่าเราจะไม่ฉีด เลย แล้ว ต้องบอกก่อนนะว่าตอนเนี้ยมันเหมือนแบบว่าเหมือนปวดต้นคอหน่อยๆ มันเหมือนมันปวดต้นคอหน่อยๆ ไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากว่าเมื่อวานน่ะเล่น TikTok มากหรือว่า ไปเร็วเร็ว เล่น TikTok มากหรือว่า เป็นเพราะว่าเรากังวลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อวานเล่น TikTok เนี้ย เพลงเนี้ยเพลงเนี้ย เนี่ยเพลงเนี้ยเพลงอะไรอ่ะ นั่นแหละ มันก็เลยแบบว่าปวดคอเหมือนคอเคล็ดหน่อย นะคะ แล้วคราวนี้ ช่วงที่กำลังฉีดอะตอนที่นั่งอะคือทุกอย่างมันรวดเร็วไปหมดอะ มันรวดเร็วไปหมด คือไปพร้อมกับพ่อกับแม่ด้วย เราก็ต้องดูแลสองคน แล้ว พอไปถึงอะอีกคนนึงก็เข็นแม่ ให้แม่นั่งรถไอ้นี่ใช่ไหมรถเข็นใช่ไหมแล้วพ่อเดิน อีกคนนึงดูพ่อ เหมือนเจ้าหน้าที่คนนึงดูพ่อ อีกคนนึง เข็นแม่ใช่ไหมล่ะ เราก็แบบเป็นห่วงว่าเฮ้ยจะฉีดหรือยังอะไรอย่างงี้ เพราะว่าพ่อก็เป็นโรคประจำตัวใช่ไหม เราก็แบบกังวลว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วจะไปบอกหมอที่เขากำลังฉีดให้พ่อว่าพ่อมีโรคประจำตัวนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่ากำลังจะบอกอ้าวพ่อฉีดเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมฉีด วัคซีนเข็มแรกนะคะ เป็นของ Sinopharm นะ ฉีดไปแล้วก็ปวดๆหน่อยๆ
กลับบ้านมาอีกฉีดเข็มสองอีก
ไม่มีแรงแล้วคุณพ่อวันนี้ลางาน ดูแลคุณแม่ด่วนเลย คุณแม่เหมือน มันตันหัวใจยังไงไม่รู้อ่ะคุณพ่อ
คุณพ่อไม่มีแล้วหัวใจอ่ะ
ตายด้านนู้นนะ
ให้คุณแม่ไปหมดแล้ว
คุณพ่อมุกเนี้ย เล่นตั้งแต่
แต่ทุกคนน่ะ
ก่อนแต่งงาน ทุกคน คุณพ่อบอกว่าคุณแม่เป็นอะไรมา คุณพ่อยังอยู่ดูแลลูกว่าสั้น มันไม่เป็นห่วงคุณแม่เลย ทุกคนเดี๋ยวอัดคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานนะว่าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย กลัวมากเลยเนี่ย กลัวซิไม่ได้อยู่กับลูกนานนะ
ถ้าเป็นอะไรเขาเป็นกันหมดแล้วตัว
ต้องทำอย่างไร เพลงเมื่อวานนี้เพลงอะไรนะฉันต้องทำอย่างไร เมื่ออยู่ใกล้เธอหรอ เล่น TikTok จนถึงตี 1อะทุกคน คอเคล็ดเดี๋ยวดมยาดมก่อน ก็เลยเมื่อกี้โอจะให้แนนเปิดเพลงเนี่ยก็เลยแบบไม่อยากเปิดไง นี่เพิ่งกลับจากเพิ่งกลับจากอบจ.จังหวัดสระบุรีมานะคะ ไปฉีดที่อบจ.เขามา ฉีดให้ที่นั่น พนักงานดูแลดีทุกคนเลย พูดจาดีดูแลดี นะคะ แล้วพอฉีดเสร็จ ก็แบบเอ๊ะอยากกิน <laughs> พอฉีดเสร็จทิ้งเลยทิ้งรถเข็นทิ้งเลยต้องเข็นออกมาเอง
ไล่เลย เพราะฉีด
ก็เลยอยากกินนู่นกินนี่กินนั่นเมื่อวานอยากกินตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่ได้กิน วันนี้พอฉีดเสร็จแล้วกัน
พอดีคุณพ่อเราจะพาไปเลี้ยงชาบู
โอ้โห
ไม่พอพอ
พูดอย่างนี้เอาตังค์คืนด้วยนะ จ่ายตังค์คืนด้วยเงินเดือนออกอ่ะ
แม่พอแค่นั้นไม่ต้องเสริม
มีใครฉีดชิโนฟาร์มแล้ว มีเอฟเฟกต์อะไรบ้างไหม คอมเมนต์กันมาได้นะคะอยากให้คอมเมนต์กันนะ คอมเมนต์มากันได้นะคะมาคุยเล่นมาอะไรกัน ได้ เป็นคนที่แบบไม่ได้หยิ่งนะจ๊ะ อาทิตย์หนึ่งเหรอ
ไม่เกินเย็นนี้
เอาดีๆถ้าสมมติมันเกิดอาการอะ
2-3 วัน
2-3 วัน ก็ยังต้องตื่นเต้น3 วันนู่นดิ
มันไม่เป็นไรไม่ต้องขนาดนั้นหรอกตัว แค่ผ่านไปวันนี้มันก็หายแล้ว
ที่แรกวันนี้กะจะไปออกกำลังกายนะเนี่ยที่สนามกีฬาเนี่ย จะไปเอาเอวเข้าซะหน่อย ถ่ายเสร็จเอ้ยกินเสร็จ วันนี้อยากกินชาบู อยากกินตั้งแต่เมื่อวานละเดี๋ยวกินเสร็จกลับไปถ่ายงานต่อ ถ่ายงานต่อ มันมีงานที่บีฟมาค่ะยังไม่ได้บรีฟ นะคะ โอ้ยขับดีๆสิคุณพ่อ อุ้ยมันมาจะมาเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
รถเยอะทุกวันเลยเลย
วันนี้วันอะไรเนี่ย
วันอังคาร
วันอังคาร ฉีดวันแข่งด้วยทุกคน วันแข่งเนี่ยวันอังคารน่ะโบราณเขาบอกว่าวันอังคารวันแข็ง โอ้ย ไป
คุณพ่อก็แข็ง
คุณพ่อแข็งเป็นบางครั้ง
เออ
โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะมา อาจจะมาอัปเดต อาการให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะคลิปนี้ก็จะมาอัดบอกว่า ฉีดวัคซีนของซีโนฟาร์มเข็มแรกนะคะว่ามีอาการเป็นยังไงตอนที่ฉีดเข้าไปตอนแรกๆก็ ไม่เจ็บมากไม่เจ็บมากหรอกแต่ตอนที่ดันยาเข้าไปอ่ะดันจะเห็นยามันจะมีอยู่ในสลิง เข็มสลิงเล็กๆนะคะครึ่งหลอดเนาะแล้วตอนที่ดันยาเข้าไปก็ มันจะปวดนิดๆทนได้ไม่มีอาการแรง
คือถ้ายังไงถ้าพรุ่งนี้คุณพ่อมาไลฟ์แสดงว่าคุณแม่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะตามนั้น โอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งมีทุกอย่าง มีอะไรให้กดก็กดไปเลยค่ะกดทั้งหมดนั่นแหละค่ะนะคะฝาก
ยกเว้นคุณแม่นะคะ
กดติดตามกันหน่อยนะคะ
วันเรื่องที่สวย
บ๊ายบายค่ะ